เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยรวมถึงคนท้องด้วยนะวันนี้พบกับด่านสามห้านะครับ ก็ด่านสามห้าตัวนี้ เอ่อ โอ้โห <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย หืม มอนเยอะจัด โอเค ด่านสามห้าตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะเป็นด่านใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราก็ตามพี่ชีน่าไปนะครับ รู้สึกว่าต้องเปิดเดี๋ยวนะ สีเสืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เดี๋ยวนะ เป็นสีแดงนะครับ เราก็จะ อ๋อ โอเค จำได้แล้วครับ จำได้แล้วที่พี่จีเคยบอกก็คือ มันจะเปิดช่วงนะครับ เปิดช่วงก็คือ ตอนนี้เราเป็นสีชมพูประมาณนะครับ สีแดงก็จะวิ่งได้แค่ฝั่งสีแดงนะครับ ชึบ อ่า โอเค <laughs> มีการถามไถ่เล็กน้อยนะครับ โคเลก็คงต้องไปฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแมปดูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า อ๋อ โอเค ก็จะช่วงแรก ช่วงแรกช่วงนี้ก็จะต้องวิ่งทางสีชมพูไปก่อนนะครับ วิ่งทางชมพูไปก่อนนะฮะ ดูจากแมปปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปเปลี่ยนสีฟ้าเพื่อจะเข้าบอสนะครับ อืม ไม่งั้นเราก็ไปฝั่งบอสไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมว่าเรา อ๋อ นี่มีมอน แล้วก็ผมว่าเราต้องลงล่างครับ ลงล่างแล้วไปขวา ดูจากแมปเมื่อกี้นะฮะ ลงล่างครับ ลงล่างแล้วไปขวา โอเค เพื่อจะไปเปลี่ยนให้เป็นสีฟ้านะครับ ปึ๊บ อะไร รอบนี้ไปขวานะครับ ไปขวา ไปขวา โอเค อื้อ โอเค รู้สึกว่าต้านเข้าจะล้านหกครับ น่าจะต้านเข้าด่านลบสี่หมื่นนะครับ ก็จะต้านแดงเข้าด่านได้นะครับ เฮ้ย มันต้องลงล่างดิ ต้องลงล่างไปเปลี่ยนนะครับ พลาดแล้ว เอาเข้าสีฟ้าได้เฉยเลยเหรอ <laughs> เอาผมงงแล้วตอนนี้ ผมงงแล้ว งงแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเรามีบัฟสีแดง เดี๋ยวนะครับ อ๋อ มันจะเป็นผลกระทบจากรังสีนะครับ ถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนสีก่อน นี่ครับ เราไม่ไปเปลี่ยนสีก่อนก็จะโดนผลกระทบจากรังสีอย่างนี้นะครับ อืม เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอเค ไปไง อ่ะ ไหนๆมาแล้วก็ไปต่อให้จบครับ ได้ผลกระทบจากรังสี เพราะว่าบนหัวเราเป็นสีชมพูนะ เอ่อ ผมพยายามจะยิงเลือดม่วงให้เขานะครับ ผมก็เลยยังไม่แปลงร่าง เดี๋ยวไปแปลงที่บอสดีกว่า โอเค แล้วก็ด้านบน ด้านบนไหม <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นผลพวงจาก เอ่อ นะครับ ด่าน สามสิบห้า ก็หลายคนก็คงยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการเปลี่ยนหรือเข้าใจด่านก็โอเค แล้วผลกระทบจากรังสีรู้สึกแบบหนืดเหลือเกินนะครับ ดูว่าวิ่งช้ามาก <laughs> แล้วตัวผมวิ่งช้าอยู่แล้วด้วยนะ ไม่มี skill ช่วยครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับ เอ่อ คุณผู้ชมนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ก็มีบทเรียนถือว่ามีบทเรียนเลยนะครับ บอสอยู่ไหนเนี่ย โอเค บอสคือตัวนี้นะครับ แล้วผมก็แปลงร่างไปฮะ ไม่สนใจเลือดมงเลือดม่วงยิงให้แล้วนะครับ แปลงร่างอย่างเดียวแล้วเพียวๆเลยครับ ปืด อ้าว ชัดชาติ ไลฟ์สดเดียวฮะ จังหวะนี้ ไปต่อ โอเคนะครับ ก็น่าจะ สาม เอส ได้อยู่ครับ แต่ว่าทำดาวก็คงจะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันที่หลังครับ เพราะว่าส่วนมากก็ยังไม่ค่อยเข้าใจด่านอะไรกันเท่าไหร่นะครับ ลุยกันต่อ อื้อ ก็จบกันไปนะครับ ก็น่าจะ สามดาวอยู่นะ สามดาวอยู่นะ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ได้พี่ซีน่ามายิงนะครับ ก็ตั้งห้องสาธาไว้ครับ ผมก็หลอยเข้าไป <laughs> โอเค ครับผม